จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกสวีเดนออสเวนคานมัลโม่พบกับเอฟบอกครับมัลโม่เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีมากเลยนะครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดนะครับแบ่งเป็นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะทางด้านของกาม่าไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงของลีกนะครับสิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบแปด คะแนนส่วนทางฝั่งของ เอฟบอก ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างดีแต่ไม่มีมาตรฐานนะครับพวกเขาชนะ สาม เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไป สอง เกมโดยแบ่งเป็นการชนะสลับกับแพ้มาตลอด ห้า เกมติดนะครับเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านชนะทางด้านของฮามสตัดไปสองประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้ทางด้านของ เอฟบอก อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับผมมีสิบเอ็ด มี สิบหก คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านของ เอฟบอก ที่เหนือกว่าพอสมควรนะครับชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่มัลโม่ชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นดัชนีเกมคู่นี้มองว่ามัลโม่หนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง สอง สกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของมัลโม่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับแต่ทว่าทางด้านของ เอฟบอก เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มการเล่นในระยะหลังๆก็ดูดีเช่นเดียวกันเชื่อว่าวันนี้นะครับผมถ้ามัลโม่จะชนะได้เนี่ยน่าชนะเพียงแค่เฉือนเท่านั้นนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ เอฟ บอกคิดว่าน่าจะสามารถมีเซอร์ไพรส์บุกไปเสมอได้หรือว่าแพ้ไม่เกินหนึ่งสกอร์นั่นเองนะครับไปกันที่ศึกลีกล่างของสวีเดนนะครับผมเป็นสวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับผมคู่ระหว่างเดกฟอเดกฟอสนะครับผมพบกับวาลเบิร์กนะครับเดกฟอสเก้าถิ่นห้าเกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นพึ่งมาดีในระยะหลังๆนะครับชนะสองเกมรวดนะครับผมก่อนหน้านั้นก็แพ้ไปสองเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะบุกไปชนะทางด้านของบาเก้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับผมแข่งเก้านัดมีสิบห้าคะแนนส่วนทางฝั่งของวาเบิร์กห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเลยนะครับผมชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ถึงสามเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนี่ก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะทางด้านของออสเดโวไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่ตอนนี้พวกเขาเป็นรองบ๊วยนะครับอยู่อันดับที่สิบห้ามีเพียงแค่เจ็ดคะแนนเท่านั้นเองนะครับสำหรับทางด้านของวาลเบิร์ก Head to Head ของทั้งคู่เป็นทางด้านของวาลเบิร์กที่เหนือกว่านะครับผมแค่เล็กน้อยเท่านั้นชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ก็สี่เกมที่เจอกันในรอบห้าเกมหลังนี่ส่วนมากจะหนักไปทางเสมอนั่นเองนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเดกฟอสนะครับผมหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือซึ่งก็ต้องบอกว่าทางด้านของเดกฟอสเพิ่งจะมาฟื้นในระยะหลังๆนะครับผมแม้ว่าทางด้านของวาลเบิร์กจะเพิ่งมาฟื้นในเกมนัดล่าสุดก็ตามแต่แต่เกมนัดนี้ไม่น่าจะง่ายในการบุกไปเยือนทางด้านของเดกฟอสนะครับผมดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทางด้านของเดกฟอสคิดว่าน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้นะครับไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นลีกล่างนะครับผมเป็นเกมเพลย์ออฟคู่คู่ระหว่างทางด้านของเวเฮนเวสบาเดนนะครับผมพบกับทางด้านของโจ เลเกนเบิร์กนั่นเองนะครับทางด้านของเวสต์บาเดนนะครับผมทีมจากลีกาทูนะครับผมห้าเกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาแพ้มาสี่เกมติดโดยที่เกมนัดสุดท้ายของลีกนะครับผมพวกเขาแพ้ต่อซังเปาลีไปหนึ่งประตูต่อสองทำให้พวกเขานะครับจบอันดับที่สิบหกนะครับจะต้องไปเพลย์ออฟว่าจะได้อยู่ต่อหรือว่าตกชั้นไปยังลีกาสามนะครับส่วนทางฝั่งของเลเกนเบิร์กนะครับผมห้าเกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างจะไม่ดีเลยนะครับผมเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแพ้ถึงสามเกมเสมอไปสองเกมนะครับผมโดยที่เกมนัดสุดท้ายของลีกนะครับผมก็พวกเขาเนี่ยเปิดบ้านแพ้ต่อซาบุเคนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำให้พวกเขานะครับจบอันดับที่สามนะครับแล้วก็แล้วก็ต้องมาลุ้นในเรื่องของการเพลย์ออฟในเกมนัดนี้ที่เจอกับทางด้านของเวสต์บาเดนนั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นทางด้านของเวสต์บาเดนที่เหนือกว่ามากมายนะครับผมชนะสามจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันในทุกรายการโดยที่เสมอกันไปสองครั้งโดยที่ทางด้านของเลเกนเบิร์กเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับเกมนัดแรกนะครับผมที่บ้านของเลเกนเบิร์กก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับซึ่งต้องบอกว่าด้วยมาตรฐานฟอร์มการเล่นนี่ก็ต้องบอกว่าทางด้านของวิสบาเดนค่อนข้างจะดีกว่าทางด้านของเลเกนเบิร์กและเกมนัดแรกนะครับผมทางด้านของวิสบาเดนสามารถบุกไปเสมอได้ดังนั้นเกมคู่นี้มีโอกาสที่เวสบาเดนน่าจะสามารถเฉือนชนะเลเกนเบิร์กไปได้นะครับผมแม้ว่าฟอร์มระยะหลังไม่ดีก็ตามแต่แต่เลเกนเบิร์กก็ใช่ว่าจะดีดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เวเฮนเวสบาเดนคิดว่าน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีทางด้านของ เอฟ บ็อก นะครับผมมีทางด้านของเดกฟอสและก็ทางด้านของเวสต์บาเดนครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยอสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ